พระโอรสราเชนได้มองเห็นเต็มตา ไออรชุนกับชนทิชาดูแล้วมันน่าเฉียวชุน
พี่หนาวอะกอดพี่หน่อย
เวอร์แล้ว อ้อนตลอด
คนไม่มีศักดินา ไม่น่ามาคิดทนง มึงหลงพ่อไหลเผ่าพง อย่ามาลง มารุน มันหมูมากาไก่ ที่เกิดมาไร สกุล
วันนี้นะโชคดี เสด็จพ่อนะ
ท่านพี่
ใครวะ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะเพคะ
ราเชน กูเองอะ ทำอะไรของเจ้า เจ้ารู้ไหม ศักดิ์ของเจ้าเราเป็นแค่น้อง ใคร ไม่เห็นหัวพี่บ้างหรือไง ใครน้องมึง ถามกูสักคำไหม กูคิดว่ามึงเป็นพี่กูหรือเปล่า กูจะบอกให้นะ มึงมานั่งพร่ำพอดก่อนรักในเขตห่วงห้ามแบบนี้มันไม่ถูกต้อง และจะบอก นี่มึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นางสนมคนสนิทเพคะ นางลำต้นห้อง ของฉันลำให้ดูทุกวันใช่ไหมคะ
มึงอยู่มึงอยู่ห้องไหนช่วยบอกกูทีนะห้องดับจิตไหมเนี่ยมึงนะ
ต้นห้องไหมคะ
จะบอกให้นะ ไออรชุนณสถานที่แห่งนี้ อนาคตข้างหน้ากูเป็นเจ้าอย่างแน่นอนมึงดูที่ตัวจอบนใบหน้าของกูตัวจอชัดเจนอยู่แล้วกูต้องเป็นลูกเจ้ากูใหญ่ที่สุด
กูใหญ่กว่า
ว่าแล้วมันต้องลื่นแน่
แต่ฮะ ใครใหญ่กว่า
ตัวจอต้องใหญ่กว่าอยู่แล้ว
กูนี่หอหีบใหญ่กว่า
จอนี่เจ้า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวหอหุบจอแม่งซะเนี่ย ใคร กูนี่หอ
หออะไรเมียเยอะ
หออะไรวะ
อย่าทะลึ่งนะแม่แม่มาดูเยอะอย่ามาทะลึ่งนะพี่นายนะ
หอนี่ใหญ่กว่า
อย่าทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่ง
หออะไร
หอนี่ก็คือ หอ หงเหมมาลาช หมดละ เดี๋ยวมาแค่นี้
กูใหญ่กว่า
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ต้องลามไม่บ้า บ้าปะเนี่ย กูยังไม่เข้า
อะไรใหญ่กว่า
มึงอะไร
ถ้าใหญ่กว่าตัดมาให้กูเหอะมึงไม่ได้ใช้อะ
นี่อะไรเนี่ย จอจออะไร
จอนี่เจ้า
กูคอ
มึงอย่ามา ไอตัวนั้นไม่ไอตัวนั้นไม่หยาบมาคนเลยนะไอตัวนั้นหอหงเหมราช
เออ
มึงอย่ามาทะลึ่งหยาบนะไอ้นี่นะ
คอ
คออะไร
ขับตียราช
สุดยอดมากมุกนี้ ไปพักผ่อนได้
นี่ไอ้ไอ้ควายอะกระบอกเยี่ยวมาตีหัวกูเหรอ นี่เยี่ยวใครแกนาย นี่กระบอกเยี่ยวใครเนี่ย
แต่แดงพ่อยแน็ก
แล้วเยี่ยวลนหัวกูเบาหวานแดกมะเนี่ย
เออชุนกูจะเลิกเล่นกับมึงแล้ว ทำไมกูถึงไม่นับถือมึงมึงรู้ไหม เพราะตัวมึงเนี่ย เปรียบเสมือนพวกลูกน้ำฝนปนน้ำท่า เป็นไอ้พวกเลือดต่างสีไม่มีต่างแสง มึงอ่ะมันไอ้ลูกเก็บตก
หยุดนะ ราเชน จะพูดว่าพี่น่ะเป็นเลือดต่างสีมณีต่างแสง พูดว่าพี่เป็นลูกนอกคอก พี่พอทน แต่คำว่าลูกเก็บตกกับพี่ไม่ชอบ
ทำไมมึงมันไอ้ลูกเก็บตกเว้ย
ถอนคำพูดซะเดี๋ยวนี้
กูไม่ถอนมึงไม่ลูกเก็บตก
ถอนคำพูด
กูไม่ถอน
บอกให้ถอนคำพูดไง
ท่านพี่ทั้งสองพระไทยเย็นๆได้ไหมเพคะ
กูอยากจะขอดูถูกมึงมันนี่ลูกเก็บตก หุบปากซะจะให้กูไป สู่หก กูขอยก ขอเว้น มึงมันลูกลงพ่อ กู นี่ขอทางถากนางกิ่งฟ้ามึงกาฝาก กูไม่อยาก จะเห็น
ถอนคำพูดซะเดี๋ยวนี้ถ้ายังไม่อยากเก็บตัว
นี่ไม่จอเจียวเจ้าตัวจอลูกเจ้า ชัดเจน จำไว้เว้ย ไอ้หน้าจืด
เกิดเป็นอรชุนให้เครื่องคุณหัวใจ ราเชนเจ้าคิดอย่างไร จึงมีนิสัย ล้ำเส้น ในฐานะ เป็นน้อง มาพูดจ้องหอง ต่างหาก ทำไมไม่หยุดพูดมา ดูแล้วปากคงเหม็น จะพามาออกจากป่า คงพายากพาเย็น
พี่อรชุนใจเย็นๆได้ไหม
ด้วยความผู้หวังและใจร้อน
จะพาหมาออกจากป่ากูเหรอ พาเยอะหน่อยนะมีหลายตัวว่ะ
ไปได้พบกับการตีทวน
พระองค์ท่านระวังตัวดีๆไหมครับ
ด้วยพี่พระเอกน้อง
พระองค์ท่านระวังตัวดีๆ นี่ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรฮะ พระองค์ท่านใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันเลย ไป ใช่กูไปด้วย